หมดห่วงเรื่องการเคลื่อนเมาส์และติดสาย สามารถขยับเมาส์ได้ถึง 360 องศารอบโต๊ะทั่วทิศทาง ผมขอแนะนำรุ่นนี้เลย RazerDeathAdder V2 Pro นั่นเอง เมาส์ Razer รุ่น DeathAdder ตัวนี้ถือว่าเป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมในวงการ e-sport มาอย่างยาวนาน ได้ถูกออกแบบมาอย่างต่อเนื่อง ถูกพัฒนา ถูกใส่ระบบใหม่ๆ จนมาถึงตอนนี้ ได้มีระบบ Razer Hyper Speed Wireless เพิ่มเข้ามาทำให้เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่พิเศษมากๆ ส่วนการดีไซน์นะครับก็ถูกออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้พอดีมือมากๆ พื้นผิวทางด้านบนนะครับถูกออกแบบมาให้เป็นผิวด้าน ลดความชุ่มของเหงื่อ และไม่ติดรอยนิ้วมืออีกด้วย เจ้าตัวลูกกลิ้งตรงนี้แล้วก็ข้างๆเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นยางทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวเลย ถนัดมือเลยทีเดียว และไม่ลื่นอีกด้วย และเจ้าเมาส์ตัวนี้มีน้ำหนักเพียง 88 กรัมเท่านั้นทำให้รู้สึกว่าเบามากๆนะและเจ้าเมาส์ตัวนี้ยังมาพร้อมกับสวิตช์สุดพิเศษจากทางแบรนด์ Razer นะครับนั่นคือ Second Gen Razer Optical Mouse Switch ที่ทำให้การคลิกเนี่ยเฉียบคมมากยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงของการ double click อีกด้วย และยังรองรับการคลิก 70 ล้านครั้ง และยังไม่พอยังสามารถปรับ DPI สูงสุดได้ถึง 20,000 DPI กันเลยทีเดียว ส่วน detail ด้านใต้ของเมาส์ตัวนี้นะครับ มีช่องสัญญาณ wireless 2.4 GHz มีตัวโปรไฟล์ที่สามารถปรับได้ถึง 5 โปรไฟล์ ซึ่งโปรไฟล์นี่คือการ save detail ของเมาส์ที่เราเซตไว้นะครับ มีปุ่มปรับ 3 แบบ สามารถปรับเป็น 2.4 ได้ และปรับเป็นบลูทูธได้อีกด้วย และเมื่อเราไม่ใช้งานเรานำเมาส์ไปชาร์จนะครับ ก็แค่ปรับเป็น off หรือปิดนั่นเอง ส่วนของด้านบนเมาส์นะครับ เจ้าเมาส์ตัวนี้สามารถตั้งได้ถึง 8 แบบด้วยกัน และปุ่มตรงนี้นะ เราสามารถเซตได้หมดเลย จะให้มันเป็นปุ่มที่เพิ่มลดระดับเสียง หรือว่าถ้าเราเล่นเกมแนว FPS นะครับ เราสามารถให้มันเป็นปุ่มการใช้ skill ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดตามความเหมาะสมที่เราต้องการจะใช้เลย ส่วนตัวไฟบนเมาส์นะครับ บนเมาส์ก็จะมีตัวไฟ backlight ขึ้นมาพร้อมกับตัวแบรนด์ของทาง Razer นะฮะ และยังสามารถปรับควบคู่กับ Razer Synapse 3 มาถึงประเภทการเชื่อมต่อนะครับ เจ้าเมาส์ตัวนี้มีการเชื่อมต่อถึง 3 แบบด้วยกัน 1 เลยก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ Razer Hyper Speed Wireless นะฮะ 2.4 GHz สามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธก็ได้ และยังสามารถเชื่อมต่อแบบต่อสายได้อีกด้วย ซึ่งเป็นสาย Speed Flex นะครับ ส่วนเจ้าวัสดุของสาย Speed Flex เนี่ย เป็นสายถักยืดอายุการใช้งาน และยังมีความทนทานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ยังให้ตัว Razer USB Dongle Adapter มาอีกด้วย มาถึงแบตเตอรี่ของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะฮะ เราสามารถใช้งานได้ถึง 120 ชั่วโมง เมื่อเราใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ถ้าเราใช้งานการเชื่อมต่อแบบ Razer Hyper Speed Wireless นะครับ เราสามารถใช้งานติดต่อกันได้ถึง 70 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราลืมชาร์จแบตเนี่ย แบตหมดเนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลไป เราสามารถต่อกับสายชาร์จและใช้งานได้เลยเป็นปกตินะฮะการใช้งานข้ามแพลตฟอร์มของเจ้าเมาส์ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ ยังสามารถนำเมาส์ตัวนี้ไปใช้กับเครื่อง Xbox One ได้อีกด้วยนะ สรุปนะครับ เจ้าตัวเมาส์ RazerDeathAdder V2 Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะ คุ้มค่ามากๆนะกับการหามาใช้ มีการสัมผัสที่ดี และยังสามารถเซตค่าปุ่มได้หลายรูปแบบอีกด้วย มันทำให้ความกว้างการใช้งานเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นสำหรับการใช้งานของผมเองเนี่ยผมได้ตั้งปุ่มเนี้ยได้ใช้งานจริงๆนะครับเพราะว่าเวลาผมเล่นเกม FPS เนี่ยมันจะมีปุ่มที่ใช้ในคีย์บอร์ดใช่ไหมผมไม่อยากกดในคีย์บอร์ดอะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนแยกประสาทสัมผัสซ้ายขวา ผมก็เลยนำมาใช้ที่ปุ่มนี้เอง ผมสามารถกดยิงปาระเบิดเนี่ย ที่เมาส์ได้เลยนะครับ การใช้งานความเบาสบาย ส่วนรูปแบบการใช้งานนะฮะ ถูกออกแบบมาตามสรีระศาสตร์ทำให้ผมเล่นระยะนานๆแบบ 8 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะ ไอตัวข้างๆเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะ เวลาเราจับเนี่ยมันไม่ลื่นแล้วก็เหงื่อไม่ชุ่มมือนะ โดยการที่มันเป็นเมาส์ผิวด้านนะครับ ก็สรุปเลยเมาส์ DeathAdder V2 Pro คุ้มค่านะครับกับการหามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานปกติ หรือว่าใช้ไปในทาง e-sport การเล่นเกม แต่ผมค่อนข้างแนะนำให้กับผู้ที่เล่นเกมหามาใช้มากกว่า สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่สนใจเจ้าเมาส์ Razer DeathAdder V2 Pro ก็ไปหามาใช้กันได้เลยนะครับ คุ้มค่าจริงๆ ผม ให้อีก1นิ้ว